เว็บไซต์ AutoThailand ขอนำท่านเข้าสู่การทดสอบ Chevrolet SPIN ใหม่ ถ้าจะพูดถึงรถยนต์อเนกประสงค์ในกลุ่ม เอ็ม พี วี เจ็ด ที่นั่ง ที่ถือว่ามีขนาดที่เหมาะสมคล่องตัวกับการใช้งานในบ้านเรา หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับ Chevrolet Zafira ที่เมื่อ สิบ ปีที่แล้วก็ได้รับความนิยมพอสมควรเลยทีเดียว และมาถึงปัจจุบันนี้ค่ายเชฟโรเลตก็ได้เปิดตัว Chevrolet SPIN ที่มีรูปแบบและเค้าโครงคล้ายกับ Zafira แต่ได้รับการออกแบบและปรับปรุงให้มีความทันสมัยและสะดวกสบายกว้างขวางยิ่งขึ้น โดยในครั้งนี้ทางเชฟโรเลตก็ได้จัดการทดสอบสมรรถนะของ Chevrolet SPIN ในรูปแบบสบายๆ บนเส้นทางกรุงเทพระยอง ซึ่งมีระยะทางรวมกว่า สี่ร้อย กิโลเมตร ก่อนอื่นทีมงาน AutoThailand ขอพาสำรวจรูปโฉมภายนอกกันก่อนนะครับ อย่างที่บอกไปแล้วเบื้องต้นคือ Chevrolet SPIN ตัวนี้ได้รับการพัฒนาบนแพลตฟอร์มของ Chevrolet ด้วยรูปโฉมภายนอกที่โดดเด่น เส้นสายที่ดูบึกบึนโอ่อ่าทำให้ตัวรถดูทันสมัย กระจังหน้าแบบ Dual Pod ที่เป็นเอกลักษณ์ของเชฟโรเลตในยุคนี้ ที่ดูโดยรวมจากภายนอกแล้วก็อาจจะไม่โฉบเฉี่ยวมาก แต่ก็เรียกว่าพอไปวัดไปวาได้ครับ มาถึงอีกจุดเด่นหนึ่งที่เชฟโรเลตพยายามเน้นเป็นจุดขายก็คือ ช่วงล่าง โดยช่วงล่างของ Chevrolet SPIN เป็นแบบ MacPherson Strut พร้อมคอยล์สปริงและเหล็กกันโคลง ส่วนด้านหลังเป็นแบบคานแข็งกึ่งอิสระ คอยล์สปริงและเหล็กกันโคลงเช่นกัน ส่วนระบบพวงมาลัยนั้นเป็นแบบ power ผ่อนแรงแบบ Rack and Pinion ส่วนระบบเบรกด้านหน้านั้นจะเป็นแบบดิสเบรกพร้อมช่องระบายความร้อน ส่วนด้านหลังจะเป็นแบบดรัมเบรกที่ดูแล้วอาจจะไม่เพียงพอ แต่เมื่อลองใช้งานแล้วก็ใช้งานได้อย่างมั่นใจเลยทีเดียว มาในส่วนของห้องโดยสารของ Chevrolet SPIN ก็เรียกได้ว่ายังคงเอกลักษณ์ของความเป็น Chevrolet นั่นคือแบบ Dual Cockpit แผงคอนโซลแบบ Two Tone มาตรวัดความเร็วของ SPIN เป็นแบบดิจิตอล ส่วนวัดรอบจะเป็นแบบเข็มอนาล็อก ที่มีการจัดวางตำแหน่งทำให้มองเห็นได้ชัดเจน แต่เมื่อพูดถึงตรงนี้แล้วก็ขอติหน่อยตรงเรื่องวัสดุของคอนโซล ที่ดูจะไม่ค่อยโดนใจนักสำหรับเบาะนั่งในห้องโดยสารทั้งด้านหน้าด้านหลังก็มีความกว้างขวาง ตำแหน่งเบาะค่อนข้างสูงทำให้มองเห็นชัดเจน แต่จะมีปัญหาบ้างก็ตรงที่ เมื่อเราเป็นผู้ขับขี่จะรู้สึกไม่ค่อยกระชับนัก แต่ในยามที่เป็นผู้โดยสารก็ให้ความสุขสบายดี โดยจุดเด่นอีกข้อของ Chevrolet SPIN ตัวนี้ก็คือ สามารถพับเบาะได้หลายรูปแบบ ซึ่งจะช่วยเพิ่มพื้นที่ในการจัดเก็บสัมภาระและพื้นที่ใช้สอยต่างๆ Chevrolet SPIN มาพร้อมเครื่องยนต์ สี่ สูบ ความจุ หนึ่งจุดห้า ลิตร สิบหก วาล์วพร้อมวาล์วแปรผันคู่ต่อเนื่อง และหัวฉีดแบบ multipoint ให้กำลังสูงสุดที่ หนึ่งร้อยเจ็ด แรงม้าที่ หกพัน รอบ แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบแปด นิวตันที่ สามพันแปดร้อย รอบ ส่งกำลังผ่านระบบเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด พร้อมระบบ Driver Shift Control ช่วยให้ผู้ขับขี่เปลี่ยนเกียร์ได้เองแบบเกียร์ธรรมดา โดยจะมีปุ่มปรับอยู่ที่หัวเกียร์ ช่วงทดสอบ Chevrolet SPIN กับทีมงาน AutoThailand สำหรับการทดสอบ Chevrolet SPIN ครั้งนี้ เราเริ่มออกสตาร์ทกันที่ Center Point Studio สุขุมวิท หนึ่งร้อยห้า และเมื่อทีมงาน AutoThailand เดินทางไปถึง ก็พบกับ Chevrolet SPIN จอดเรียงรายรอให้เราทดสอบกันอยู่ที่ลานด้านหน้า โดยแต่ละคันจะมีอุปกรณ์ surfboard วางไว้ให้ ซึ่งก็เดาได้เลยว่าน่าจะมีกิจกรรมสนุกๆรอเราอยู่ที่ริมชายหาด ณ จุดหมายปลายทางที่จังหวัดระยอง หลังจากรับฟังบรรยายสรุปข้อมูลของ Chevrolet SPIN จากทีมงานของ Chevrolet คณะทดสอบก็พร้อมออกเดินทาง แรกสัมผัสเมื่อก้าวเข้าไปสู่ห้องโดยสารของ Chevrolet SPIN ก็ให้ความกว้างขวาง สมกับเป็นรถอเนกประสงค์ เอ็ม พี วี โดยความรู้สึกที่ตำแหน่งเบาะนั่งผู้ขับขี่ ตัวเบาะมีความแข็งของเบาะกำลังดี แต่ไม่ค่อยกระชับนัก ตำแหน่งการนั่งของเบาะค่อนข้างสูงทำให้มองดูด้านหน้าได้อย่างดีสำหรับอุปกรณ์ต่างๆ ก็มีมาให้ใช้งานอย่างครบถ้วน เรียกได้ว่าจากตำแหน่งตรงนี้ เราพอจะเห็นข้อติตรงวัสดุพลาสติกที่นำมาใช้ค่อนข้างจะดูแล้วไม่ประทับใจ แต่เท่าที่ลองสัมผัสจับๆกดๆดู ก็ยังดูดีกว่ารถที่ประกอบจากอินโดนีเซียด้วยกัน เคลื่อนตัวออกสู่ถนนใหญ่ก็พบกับการจราจรที่ค่อนข้างติดขัด การเร่งออกตัวกับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร พร้อมเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ก็ทำได้ค่อนข้างคล่องตัว การปรับเปลี่ยนเกียร์ทำได้ค่อนข้างราบลื่น ถึงแม้จะมีอาการรอรอบบ้าง ถ้าเราคุ้นชินกับจังหวะการทำงาน ก็สามารถใช้งานได้อย่างสบาย ด้านพละกำลังก็สามารถที่จะพาตัวถังแบบ เอ็ม พี วี เคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้อย่างไม่ยากเย็นนัก ทั้งการปรับเปลี่ยนเลนก็ทำได้อย่างน่าพอใจ เรียกว่าพละกำลังขับเคลื่อนจากเครื่องยนต์และเกียร์ตัวนี้ ให้ความรู้สึกดีกว่าตอนที่อยู่ใน Chevrolet Sonic เสียอีก ทั้งๆที่ตัวถังใหญ่กว่า ในการเป็นผู้ขับทดสอบครั้งนี้ สิ่งที่ประทับใจกับ Chevrolet SPIN ที่เห็นได้ชัดเจนสุดก็คือเรื่องของสมรรถนะช่วงล่าง ที่ให้ความมั่นใจในการขับขี่หนึบแน่น แต่บางคนอาจจะบอกว่ากระด้างไปบ้าง ยิ่งในช่วงที่ผ่านในเส้นทางที่มีทางโค้งต่อเนื่อง ช่วงล่างของ Chevrolet SPIN ก็ไม่ออกอาการโค้งให้เห็นมากนัก ซึ่งโดยปกติกับรถประเภทนี้แล้ว จะพบอาการโค้งแน่นอน ขึ้นอยู่กับว่าจะมากหรือน้อยแค่นั้นเองครับ มาถึงในเรื่องอัตราความสิ้นเปลืองของ Chevrolet SPIN ที่ว่าจากการขับขี่ในทริปนี้ เรียกว่าโดยรวมแล้วเราไม่ได้ขับขี่ในแนวประหยัดกันเท่าไหร่ ส่วนมากจะเน้นทางด้านการขับขี่ทดสอบสมรรถนะกันมากกว่า ตัวเลขที่ทำได้จะอยู่ประมาณ สิบ กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งเมื่อไปเทียบดูกับรอบการทำงานของเครื่องยนต์แล้ว ดูจะทำงานในรอบค่อนข้างสูงไปสักนิด โดยความเร็ว เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะอยู่ที่ สองพันสามร้อย รอบ ความเร็ว หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย รอบ ความเร็ว หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะอยู่ที่ สองพันแปดร้อย รอบ และความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะอยู่ที่ประมาณ สามพัน รอบ แต่ก็อย่างที่บอกแหละครับว่า Chevrolet SPIN คันนี้ จุดเด่นมันอยู่ที่ระบบช่วงล่าง ที่ให้สมรรถนะการใช้งานที่น่าพอใจ ทีมงาน AutoThailand ขอสรุปแบบนี้ Chevrolet SPIN รถอเนกประสงค์ เจ็ด ที่นั่งที่สามารถใช้งานได้อย่างหลากหลาย รูปโฉมภายนอกและภายในออกแบบในสไตล์ของเชฟโรเลตถ้าเป็นแฟนเชฟโรเลตอยู่แล้วก็ถือว่าผ่าน ส่วนในเรื่องพละกำลังของเครื่องยนต์อัตราเร่งถึงแม้จะไม่รวดเร็วทันใจ แต่ก็มีมาให้ใช้งานกันแบบสบายๆ จะมาโดดเด่นที่ระบบช่วงล่างที่อาจจะกระด้างไปนิด แต่อย่างที่บอกครับว่าเกาะหนึบมั่นใจได้เลย ขอแนะนำว่าลองไปสัมผัสกับตัวจริงของ Chevrolet SPIN ที่มาพร้อมค่าตัว เจ็ดแสนหกหมื่นสองพัน บาท รับรองว่าคุณจะตัดสินใจได้เลยครับ